Hello Hello everyone สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้วันเด็กนะคะ วันนี้วันเด็กแห่งชาตินะคะ คุณครูน้ำใจก็ขออวยพร ให้เด็กๆทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุขนะคะ มีความสุขสนุกสนานนะคะ แล้วก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ของคุณครูนะคะ และของประเทศชาตินะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ เช้านี้คุณครูน้ำใจก็เข้าสวนแต่เช้านะคะ หลังจากที่ไปเก็บภาพ เก็บภาพทำบุญนะคะ ตักบาตรทำบุญที่สนามของหมู่บ้านนะคะ เสร็จแล้วคุณครูก็กลับมา กลับมาเก็บภาพกล้วยไม้นะคะ ที่คุณครูรักที่คุณครูชอบนะคะ ต้นนี้ค่ะ โอ้โห คุณครูชอบมากเลย ลงทุนซื้อมาเพิ่มอีกหนึ่ง หนึ่งกอค่ะ หนึ่งกระถางก็คือกระถางนี้แหละค่ะ ออกดอกเยอะดีนะคะ เนี่ย มีตั้งสองช่อเนี่ยนะคะ ช่อนี้หลายดอกอยู่นะคะเนี่ย ช่อนี้หลายดอกนะคะเนี่ย ถึงจะเล็กแต่ก็น่ารักเป็นกล้วยไม้ที่ขนาด ขนาดเล็กอ่ะ ขนาดกลางหรือยังไงนะคะ แต่ก็สวยดีเนาะ แล้วกลิ่นหอมอ่อนๆนะครูติดใจกลิ่นเขานะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆ ช่อนี้ยังไม่ ดอกนี้ยังไม่บานนะคะ ของช่อนี้ล่ะค่ะ ไว้ลุ้นดอกนี้อีกดอกหนึ่ง ทยอยกันออกอย่างเงี้ยดี <laughs> คุณครูได้มี มีดูนะคะ ได้ดมได้หอมเขาตลอดนะคะ ส่วนต้นเก่าก็คือต้นนี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็อยู่ อยู่ยงคงกระพันมากเลยค่ะ เป็นเดือนแล้วค่ะ ช่อนี้นะคะ เนี่ยเนี่ยที่มีสี่ดอก ทิ้งไปสาม ทิ้งไปสาม เหลือหนึ่ง เริ่มเหี่ยวแล้วนะคะ ใกล้จะทิ้งแล้วค่ะ ก้านสีเหลืองแล้ว ส่วนช่อใหม่เขาก็ออกมา ให้คุณครูได้ชื่นใจนะคะ ให้คุณครูได้ชื่นใจ เขาหอมดีจริงๆนะคะ ขอดมให้ชื่นใจสักนิดหนึ่งชื่นใจจริงๆ เป็นอะไรที่ชอบนะคะ เป็นอะไรที่ชอบ ชื่นใจจริงๆ ต้นนี้เขามีชื่อว่า Hawaii Star นะคะ คุณครูมีสองกอและ Hawaii Star ราคาไม่แพงค่ะ ครูก็ซื้อจากน้องจิตรพรนะคะ จิตรพรชาแนลนะคะ สองกอละได้สองกอ ออกดอกสะพรั่งเลย ภูมิใจนำเสนอค่ะ ไม่อยากชมคนเดียว อยากให้มีเพื่อนๆเข้ามาชมด้วยนะคะ นี่ค่ะ ที่จะนำเสนอเช้านี้นะคะ ก็คือดอก Hawaii Star ค่ะ ส่วนต้นอื่นก็กำลังกำลังจะออกเอ่อกำลังจะจะบานนะคะ เป็นช่อตูมละ อันนี้ช้างค่ะ ยังไม่ทราบว่าเป็นช้างสีอะไร <laughs> ลืมไปแล้วเขาบอกว่าช้างสีสีแดงหรือเปล่า ช้างกระหรือเปล่า อันนี้รุ่นเล็กค่ะ ก็ราคาไม่แพงนะ ส่วนต้นอื่นก็ยัง ยังไม่ออกดอกนะคะ เขาทิ้งดอกไปแล้วล่ะ ตอนซื้อมาก็มีดอกสวยเชียว เขาก็ทิ้งดอกไปแล้วนะคะ ก็มาลุ้นช้างรุ่นใหญ่ อันนี้ กระถางนี้ ใบยาวนะคะ ใบยาวกอกอใหญ่รากก็ใหญ่ด้วย รากเขาใหญ่ตึ๊บเลย รากเขาใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย เขามีแทงแทงช่อดอกมาแล้วค่ะ ไว้ลุ้นกันนะคะ ถ้าเขาออกดอกบานเมื่อไหร่ คุณครูจะอัพให้อีกทีนะคะ จะอัปเดตอีกทีหนึ่ง ต้นนี้ต้องต้องโชว์ดอกแน่นอน ต้องได้เห็นดอกกันแน่นอนนะคะ ก็อดใจไม่ไหวก็สั่งซื้อมาอีกแล้วเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ครูน้ำใจซื้อไม่หยุดเลยค่ะ กล้วยไม้ระยะนี้ ลืมบอนสีไปเลย บอนสีก็นานๆซื้อที แต่ไม่ซื้อซื้อถี่ซื้อบ่อย <laughs> กำลังกำลังหลงกล้วยไม้อยู่ตอนนี้ ก็คนรักกล้วยไม้กับรักบอนสีทำไงได้นะคะ ก็สั่งซื้อไม่หยุดเหมือนกัน สวยไหมล่ะ สวยไหมกระถางนี้ กอนี้ช่อนี้ดอกนี้ สีหวานเนาะ เข้ากล้องแล้วสวยเชียเข้ากล้องแล้วสวยเชียกำลังบานเป็นดอกตูมอยู่สามดอกนะคะเนี่ย เดี๋ยวเย็นนี้ก็ออกสีสันสวย เหมือนกับดอกนี้แหละค่ะ ดอกนี้บานมาจากสวนคนขายนะคะ ถ้าครูจำไม่ผิดนะ ครูครูเอฟมาจากเอ่อ ช่องออมสิน ออมสินพันไม้นานาพันธุ์อะไรเนี่ย นะคะ สวยครูก็เลย เอฟ ทันมาได้ กอเดียว <laughs> คนอื่นเขา เอฟ กันเก่งเก่ง พุบพับพุบพับนะคะเขาก็ได้กันคนละสองต้นสามต้น ราคาก็ไม่แพงอะค่ะ ช่วงนี้กล้วยไม้ราคาถูกไม่แพงนะคะสมัยก่อนนี่จับต้องไม่ได้เลยแพงมาก ครูน้ำใจก็ไม่กล้าเล่นไม่กล้าซื้อ ตอนนี้กล้าค่ะกล้าเล่นกล้าซื้อละ มาแขวนไว้เต็มเลย <laughs> ลูกชายแซวละ แม่หลังคาบ้านยังว่าง <laughs> หลังคาบ้านยังว่าง ความสุขอะความสุขของคนแก่ ก็บอกลูกความสุขของแม่นะ เงินก็เงินแม่ซื้อ <laughs> ห้ามบ่น <laughs> มีหน้าที่โอนให้แม่ก็โอนไป นะคะ เดี๋ยวบานเมื่อไหร่ครูก็จะ ถ่ายทำวิดีโอให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอยุติ การถ่ายทำเพียงแค่นี้นะคะ ด้วยดอกฮาวาย กล้วยไม้ ที่มีชื่อว่าฮาวายสตาร์นะคะ สวยงาม หอมอ่อนๆใครมีเวลาว่างที่จะเลี้ยง ก็เลี้ยงนะคะ มันมีความสุขจริงๆนะ เอาละค่ะขอให้ทุกคน ทุกท่าน เด็กๆในวันนี้ที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า ขอให้มีความสุข ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ See you next time ค่ะ